โอ้สวย โอ้เสา สวยมากเลย ผู้ใหญ่นะครับนี่ใหญ่นะงบ ค่าช่างประมาณ7ครับ ค่าช่างค่าอะไรด้วยประมาณก็ประมาณ200,000 กว่า 200,000 กว่าเบ็ดเสร็จนี่200,000 กว่าก็โอเคนะครับ ใช่ไหมครับ ไม่ถึงว่าเบ็ดเสร็จนี่200,000 กว่า ไม่ถึงว่ารวมทุกอย่างนะครับ จะได้หลังหนึ่งครับประมาณ270,000 300,000ได้ไหมครับ200,000ประมาณ200,000 กว่า 270,000รวมค่าช่างค่าอะไรด้วยครับ เพราะไม้ตัวเองด้วยนี่ครับนี่ไม้เก่าลื้อออกมาเลยครับนี่ประตูพวกอะไร ข้างล่างนี่ก็จะปล่อยใต้ทุนโล่งครับนี่ตรงนี้โล่งเลย แล้วก็จะเป็นห้องเก็บของห้องอะไร ไฟฟ้าก็ยังไม่เสร็จยังไม่เดินยังไม่มีไฟครับ ครับผมครับโอ้ดูนิดหน่อยพอโอ้ครับผม อันนี้เป็นบ้านไม้เก่าใช่ไหมครับ
บ้านไม้เก่า อันนี้ใช้ฝาเชล่าแต่พวกไอ้ตัวโคมเป็นไม้เก่าหมด
โอ้ ถ้าชมได้อยู่นะครับ ค่าแรงค่าช่างค่าอะไรหมดไปเยอะไหมนี่
ค่าแรงหมดประมาณ70,000นี่ทั้งหมด
ค่าเฉพาะค่าแรงบ่
เฉพาะค่าแรง ประมาณ70,000
ถ้ารวมหมดเลยตัวบ้านทั้งหมดก็น่าจะเยอะกว่านั้นอยู่
ค่ารวมก็ เฉพาะไม้ก็ 200,000
ไม้200,000เลยบ่
ไม้ทั้งหมดเลยทั้งหลังเขาคางประมาณ200,000 กว่า
หลังคาด้วยนะครับ270,000นะครับนี่ถ้ารวมช่างด้วย
ประมาณนี้แหละ
ชมข้างบนได้อยู่นะครับนี่
ได้แต่เบ็ดเสร็จก็ตก 300,000 เกือบ400,000 อ่ะ
ครับ ครับ ลุงพาชมหน่อยนิดหน่อยเนาะ
ขึ้นไปเลยข้างบน
ครับห้องน้ำก็ยังไม่ทำเลยนี่
ยังไม่ทำ ห้องน้ำใช้นู่น
ห้องน้ำว่าใช้อาศัยว่าข้างนอกนะครับนั่นเอาว่าใช้ว่าข้างนอก
ยังไม่เรียบร้อย
โอ้ครับผมอยู่แบบเรียบง่ายจริงๆครับ ใหญ่ดีมีชานด้วยมีอะไรด้วย
เยอะเยอะ
พาชมหน่อยครับพาชมนิดหนึ่งเนาะ พาชม <laughs> ไหนก็มาแล้วพาให้
ดู สบายสบาย
โอ้ ยกพื้นสูงด้วยเลย ยกพื้นปล่อยโล่งๆเลยอย่างเงี้ยป่ะ
ปล่อยอันนี้ปล่อยโลก
ไม่ได้ก่อบล็อกก่ออะไรครับ
ไม่ก่อนละ
โอ้
ปล่อยโล่งแล้วก็ต่อไปนู่นดิ
ครับผมครับ
จะต่อ
ร่มรื่นเนาะข้างหน้าข้างหลังก็มีแต่กล้วยนะครับสีเขียว ท่าน
ยังไม่
ตำรวจสายเขียวนะครับเนาะ แต่กัญชานี่ปลูกได้ไหมครับถ้าผมจะถามเขา
กัญชาผมพวกนี้ผมไม่ปลูก
อ๋อไม่เน้นปลูกครับไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แต่เขาก็ปลดล็อกแล้วนะครับนะพวกกระท่อมพวกอะไรอย่างนี้นะ
ไม่อะไร
โอ้ พื้นอย่างหนาเลยครับโอ้ระเบียงไหม โอ้ บรรยากาศน่าอยู่มากเลยครับนี่ ไม้ฝาเชอร่านี่ก็ไม่แพงแล้วครับ โอ้สวยครับ ลุงครับโอ้สวยมากเลยผมขอยืนดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้จะตีฝ้าตีอะไรด้วยไหมนี่
ตรงนี้เราค่อยนั่งกดดูก่อนว่าจะทำไงแล้วก็ทำไอ้ทำแบบที่นั่งนี่ยังไม่เสร็จ
โอ้สวยมากเลยครับลุง ปล่อยไว้นั่งโอ้นั่งไว้พักผ่อนบ่ครับสำหรับเวลาญาติเพื่อนมาหรือแขกมาอะไรครับ โอ้นั่ง นี่ผมจะทำแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ ผมทำอยู่นาแต่ผมไม่ได้ทำระเบียงแบบนี้ กั้นไว้เวลาเด็กมาก็กลัวตกครับเวลาเมานะครับ
มันต้องกั้น
กลัวพัดตกอ้วนแน่นหนาตัวนี้
นั่นนะ
โอ้แต่พื้นนี่ก็พักหนึ่งนะครับสูงเหมือนกันนี่
โอ้โห
โอ้สูงเลยแต่คนสูงอายุนี่ขึ้นยากลงยากเพราะถ้าคนแบบ เจ็บขาเนาะ
เดี๋ยวต้องหาอะไรมาวาง
โอ้ครับมีห้องเดียวห้องนี้กว้างเหมือนกันครับ
ห้องเดียวเลย
โอ้ห้องใหญ่ๆกว้างเลยนะครับโอ้ ปล่อยโล่งเลยป่ะครับห้องโล่งเลย
โล่งเลย
โอ้
ห้องพาก็ค่อยหาม่านมากั้นเนาะ
ตีฝ้าตีอะไรเอาเหมือนกัน
มันก็ไม่ตีหรอกดู
โอ้โห
คือเน้น ปลูกต้นไม้
เน้นปลูกต้นไม้ โอ้ใช้เหล็ก ลมเย็นดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ลมเย็นดีครับ
มาจากไหนคะนี่
โอ้มาจากเติมน้ำมันครับ
มาทำสารคดีเกษตร
มาทำสารคดีครับมาจากสวนลุงสังวาน
แล้วทำไมรู้ว่ามีแถวนี้
โอ้ก็รู้ครับก็เห็นมาเห็นทุเรียน
ต้นทุเรียน
ก็มาเห็นทุเรียนก็เลยชอบเป็นคนชอบแบบแนวไม่ค่อยได้ลงไหมครับมันก็เลยเงียบไหมกระแสผมมันเงียบ
อยู่แถวไหนคะอยู่บ้านไหนนี่
อยู่ทางสุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์
ครับ
อำเภอไหน
พี่ผม ครับเชิญครับ
กับเชิง
พี่ผมก็เป็นตำรวจนั่นแหละแต่แกอยู่ชลบุรีเนี่ย
เนี่ย ใครไม่รู้ผมก็มาจากภาคสองน่าจะรู้จักกันหมดนะ
ไพ ไพโรจน์สร้อยจิต
ไพโรจน์จะได้ยินชื่ออยู่
แกเป็น รองอยู่นั่นแหละ แกก็ทำงานมา
ผมก็อยู่ภาคสองตั้งแต่อยู่จันทบุรีอยู่ระยองอยู่ตราด วนเวียนตรงนั้นน่ะ
แกก็ชอบแนวสวนนี่แหละแก ชอบชอบอย่างเงี้ยแต่ว่า
จนเขามีโยกย้ายแต่งตั้งไอ้ปีที่อะไรอ่ะปีที่ยึดอำนาจอ่ะผมก็ถูกย้ายจากจันทบุรีไปอุบลเลย
โอ้ เขา โอ้โอ้ โอ้อยากไกลเลย
นั่นแหละเสียครอบครัวไป
<laughs>
นี่แหละ
ครับ
นี่ก็คือรางวัลที่ได้
โอ้ยอีก2 ปีได้ไหมครับ อีก2 ปีเดี๋ยวมาเบิ่ง
พึบเลยนะ
โอ้ครับแต่ กระเบื้องมันจะเย็นกว่าไหมครับเรือมันหนักครับ
มันก็เย็นกว่านั่นแหละแต่ว่าเรามันเอาที่มันมีไง
โอ้เอาที่มีง่าย
ก็รื้อบ้านมาทั้งหลัง
ๆช่างในบ้านนี่ป่ะครับ
ช่างในบ้าน
นึกว่าช่างนึกว่าทำเองอะไรเอง
เรารื้อบ้านมาทั้งหลัง
อ๋อรื้อมาเลยครับ โอ้เนาะพื้นนี่หนาดีนะครับแข็งแรงครับบอลดังมาอยู่บ่ยัง โอ้ ติดแอร์ไหมครับหรือว่าปล่อยธรรมชาติไหม
นะ
ติดแอร์ติดอะไรไหมนี่
ก็คงต้องติดนั่นแหละ
ครับ
เราจะได้นอนสบายหน่อย
โอ้ติดแอร์ติดเลย โอ้ ถมที่สูง <laughs> มาถมสูงเลย
นี่เขาทำบ้านนะ
อืมครับ โอ้ชอบแบบนี้หน้าต่างก็มีโอ้ยโล่งเลยนะ ตอนแรกนึกว่าจะกั้นครับ
ก็เดี๋ยวทำห้องพระเดี๋ยวค่อยดูว่ากั้นจะกั้นยังไง
ทำห้องพระด้วยห้องพระห้องนี้ป่ะครับห้องพระ
ห้องพระต้องดูต้องอยู่ที่ไหนดูก่อน
โอ้ครับผมครับ ชอบบรรยากาศรอบๆครับ
ห้องพระเจ้า
อันนี้ก็เสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่น่าจะ90ยังนี่
เก้าสิบแล้ว
ตีฝ้าก็โอเคแล้วครับเนาะ ตีฝ้าก็เวลาฝนตกมันเสียงดังนะครับนี่
เสียงมันโว้ย
แป๊ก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 เลยครับ
ของมึงเป็นเสียงดังแน่เลย
ของผมก็เสียงดังครับ ผมก็ทำเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ผมไม่ได้แอมอย่างนี้ครับผมทำ คนละสไตล์แบบนี้แหละ
เออ
จั่วเหมือนกันแหละแต่ว่าคนละสไตล์นี่สวยครับ ไม้ประตูเก่านี่เปิดยากเนาะ
ยาก
ไม้เก่า
เก่าผมเก่าเก่ามากเลยนะ
โอ้ หนาดีครับช่างเขาทำได้สวยเนียบเนียนเลยครับเนี่ย
ตีฝา เนียน
โอ้ครับ
ตีฝาพี่มือเลย
ครับ ประตูก็อย่างดีเลยโอ้ยเนาะ
ไม่เอาไปนะเราอยู่พอเพียงพอ
ครับ <laughs> รถสดรถสดมันรถห่างเลย รถเก่าครับแต่ว่าอันนี้
มาก็เลยจะทำอยู่
โอ้ เออชอบตรงนี้โล่งครับ ตรงนี้โล่งมากเลยก็ทำเป็นทางขึ้นอ๋อ
มาลงตรงนี้แหละ มันก็ทำไอ้อะไรที่นั่งยาวเนี่ย
อ๋อมีนั่งยาวอ๋อตรงนี้ป่ะเป็นนั่งข้างอย่างนี้ป่ะครับ
ครับ
โอ้ โอ้ครับแล้วก็รอบเลยป่ะหรือว่าเฉพาะตรงนี้ครับ
น่าจะสองสามที่แล้ว
โอ้ตรงนั้นโอ้ตรงนั้นด้วยเนาะ ทำที่ลงอย่างนี้นี่ นี่ครับอันนี้แผ่นยาวเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แผ่นที่ปูลงนี่ครับ โอ้ ก็สูงมากอยู่สูงกว่าบ้านสูงกว่าที่ผมทำอยู่ที่นาอยู่สูงกว่าเยอะอยู่ อันนี้สูงนะนี่ ครับ
ไปซื้อยังไม่กินไหม
บ้านอยู่ชัยภูมิ ก็ผู้ว่าคนที่อยู่สุรินทร์ผู้ว่าแกก็ย้ายไปอยู่ย้ายไปทั่วเลยเนาะผู้ว่า
จะไม่ได้
ย้ายตัวนี้อยู่ชัยภูมิครับผู้ว่า คนที่มาจากนครพนม
แต่ผมยังไม่ได้จากบ้านมานานตั้งแต่19จบตำรวจก็ออกไปอยู่จันทบุรีเลยไม่ค่อยกลับ
อ๋อ ตอนนู้นเขาปลูกทุเรียนเป็นอาชีพเลยเปล่าครับไม่ใช่ว่าปลูกเป็นแบบเป็น
แต่ก่อนผมทำผักตอนเป็นตำรวจใหม่ๆอยู่จันทบุรีก็ไปปลูกมะเขือปลูกอะไรขาย
อ๋อ ครับ ครับอ๋อครับ ครับ
ปลูกส่งแม่ค้าปลูกข้าวโพด ข้าวโพดต้มอ่ะข้าวโพดดิบอ่ะ
ทำทุกอย่าง
แล้วก็
เอาทุกอย่างเลยนะครับ
เห็นว่านั่นมาเห็นเขาปลูกทุเรียนก็ปลูกทุเรียนจนโต
อืมครับ
ตอนหลังทุเรียนมันถูกสมัยก่อนถูก
ครับ
จนได้ไปเทขวางถนนแล้วสมัยก่อน
โอ้ตอนนี้ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้
แล้วก็มาแล้วก็ตัดต้นทุเรียนทิ้งมาปลูกลำไย
อืมโอ้ต้องโค่นเลยครับต้องลงทุนตัดทิ้งเลยไม่คิดว่ามันจะแพงตอนนี้เลย
ตอนนี้ ทิ้งไง ไม่คิดอ่ะ เพราะว่าต้องใช้พื้นที่ปลูกลำไย ก็เลย ก็ทำสวนมาทำนั่นมาตลอดนะ
อืม ครับ
ก็วางเว้นหน้าที่ก็เข้าสวนลักษณะนี้ ไม่เคยให้ ราชการเสียหาย
ครับว่างก็เข้าสวนอย่างเดียวเลยครับ
เข้าสวนอยู่สวน2 ทุ่ม 3 ทุ่มเข้าบ้านลักษณะนี้
อืมครับ
คือขยันมาตั้งแต่เป็นเด็กเลย อยู่เฉยไม่เป็น
ทำ อยู่เฉยๆไม่เป็นครับ ขยันจริงๆครับคือหายากครับ <laughs> โอ้
นี่ก็เบื่อแล้วคงนี่ก็นั่นก็ คงก็คิดอีก3-4 ปีเกษียณก็คิดว่าจะลาออกก่อนนี่แหละ
โอ้จะ ลาออกก่อนเลยวะครับนี่ โอ้เขาทำแบบนี้จริงเนาะครับโอ้ช่างเขา ยอมรับเลย
เครื่องฝีมืออยู่
ฝีมือมากเลยครับนี่ โอ้ช่างแต่ว่าเอาช่างแถวบ้านเราก็ได้นะครับเพราะว่า
ช่างบ้านเรา
เขาเอาช่างแถวบ้านเราก็ได้ถ้าใครจะทำบ้านเนาะ
เช่าบ้านไม้มันบ้านไม้มันต้องช่างใช้ช่างชาวบ้าน
ครับผม โอ้
เพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นช่างเด็กช่างนั่นหมดแล้ว
ช่างชาวบ้านเรา เขาดูเป็นแบบเขาก็ทำได้แล้วครับใช่ไหมครับเนี่ยดูเป็นแบบอย่างนี้
นี่ให้ดูให้เขาดูแบบแป๊บเดียวเขาเห็นออกดูออกแล้ว
เขาก็ทำเขาออกแบบได้เลยครับเนาะไม่ถ้าไม่ใช่บ้านปูนเนี่ยมันยากเนาะต้องไปให้เขา ต้องไปอะไรครับเขาเรียกว่า
ดูแบบแป๊บหนึ่งเขาก็รู้แหละ
ไปแบบไปอะไร ครับ นี่แหละคือ สไตล์แบบนี้ครับคือไปได้มาจากไหนครับไม่รู้ว่า คือว่า คิดเองเลยออกแบบเองเลยวะครับหรือ
ออกแบบเอง
ไม่ได้ไป
พี่ รออยู่นี่นะเดี๋ยวไปโรงพักแป๊บนึงนะ
ไม่หน่อย
ชันแต่ว่าก็ ลงง่ายอยู่นะครับโอ้ ถ้าคนแก่นี่ขึ้นยากอยู่ครับคนแบบสูงอายุนะ80 90นี่โอ้ไม่ได้เลยเนาะ
มันตัดทิ้งไงมันตัดไปสองขั้นแล้วนะมันจะตัดทำไม
ไหนครับ
โน่นเป็น
ตัดเสาออกบ่
ไม่ตัดอันนี้
โอ้
ตัดไปสองขั้น
โหตัดออกสองขั้นนี่
ตัดที่เดียว
มันก็เลยแบบดูชันเนาะ
ที่ชัน
ข้างล่างนี่เป็นห้องครัวครับ แม่นบ่ครับ
อันนี้ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของห้องครัวก็นี่ข้างหน้าเนี่ย
ครัว น่าจะต่อมาตรงนี้
ครัวจะอยู่ข้างฝั่งนี้ป่ะครับ
น่าจะตรงนี้มาต่ออีก
โอ้
เราต้องต่อไปถึงนู่น
ครับ นี่ครับนี่อันนี้เพกาเตี้ยป่ะ เพกาเตี้ยป่ะ นี่ครับนี่สวยครับนี่นี่โอ้